สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลตากใบเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 60 เตียง ในระดับทุติยภูมิ สังกัดสำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขมีการให้บริการในด้านการดูแลสุขภาพ ครอบคลุมทั้ง 4 มิติ ได้แก่ เรื่องการส่งเสริม การป้องกัน การรักษา และการฟื้นฟูสมรรถภาพแก่พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอตากใบ และพื้นที่อำเภอใกล้เคียง ช่วงปลายปี พ.ศ. 2547 เหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนใต้เริ่มปะทุ โรงพยาบาลตากใบได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความรุนแรงดังกล่าว ทำให้มีผู้รับบริการที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์มารับบริการเพิ่มมากขึ้น ส่วนหนึ่งเปลี่ยนสถานะเป็นคนพิการด้านร่างกาย และในบางรายก็พบความพิการจากภาวะการเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรังไม่ติดต่อ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน ส่งผลให้จำนวนผู้พิการในพื้นที่อำเภอตากใบมีจำนวนที่เพิ่มขึ้น จากปัญหาดังกล่าวโรงพยาบาลตากใบได้พัฒนาระบบบริการงานฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการให้มีวิชาชีพนักกายภาพบำบัดในโรงพยาบาล เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายในกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบเหล่านั้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความพิการที่เพิ่มมากขึ้น ต่อมาระบบการให้บริการดูแลคนพิการในโรงพยาบาลตากใบ เริ่มมีความหลากหลายขึ้น เพื่อให้ครอบคลุมตามประเภทความพิการทั้ง 7 ประเภท ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน เกิดการบูรณาการดูแลคนพิการที่เด่นชัด ภายใต้ความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน
คนพิการเนี่ยนะครับมันมีหลายหน่วยงานนะครับ ในการดูแลรักษา ด้านสาธารณสุขเราก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ดูแลเกี่ยวเรื่องของ การฟื้นฟูสมรรถภาพฟื้นฟูเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ โรงพยาบาลตากใบเราก็ตอบสนองในส่วนนี้ก็คือของการพยายามฟื้นฟู กระจายไปอยู่ในชุมชนให้ได้รับการฟื้นฟูได้มากที่สุดร่วมกับอบต.ร่วมกับชุมชนในการพัฒนา เกิดศูนย์ CBR ไป 5-6 แห่งนะครับ
โรงพยาบาลตากใบได้เล็งเห็นนะครับว่าการสร้างความยุติธรรมในสังคมนั้น เราต้องมอบโอกาสให้กับคนพิการและผู้ด้อยโอกาสด้วย จะเห็นได้ว่านโยบายของโรงพยาบาลตากใบ 10 ปีที่ผ่านมาเราให้ความสำคัญของการดูแลคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ไม่ว่าจะเป็นการออกเยี่ยมบ้านที่ค่อนข้างครอบคลุม 100% ในทั้งพื้นที่ หรือการทำศูนย์กายภาพ หรือที่เราเรียกว่า CBR ในแต่ละชุมชน เพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงของคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ประกอบกับเราเชื่อว่าการดูแลสุขภาพของประชาชน ไม่ได้จำกัดเพียงแค่เพราะเรื่องของการดูแลสุขภาพเท่านั้น แต่หากมันหมายความถึงคุณภาพชีวิต ซึ่งคำว่าคุณภาพชีวิตมันหมายรวมถึงคุณภาพที่เขาจะได้รับการดำเนินชีวิตที่ดีนะครับผม เพราะผมเชื่อแล้วว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยจะมีสุขภาพที่แข็งแรงได้ เขาต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดี นั่นคือเขาต้องได้รับโอกาสในการที่จะพัฒนาศักยภาพ และทำตามศักยภาพที่พวกเขามีได้ เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลตากใบจึงร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นพม.และมูลนิธินวัตกรรมในการที่จะมอบโอกาสให้กับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส เพราะเราเชื่อว่า โอกาสในการพัฒนาของคนเหล่านี้ย่อมทำให้คุณภาพชีวิตของพวกเขาดีขึ้นในอนาคตครับ
โรงพยาบาลตากใบได้รับการจัดสรรตำแหน่งคนพิการตามมาตรา 33 และมาตรา 35 จำนวนทั้งสิ้น 15 ราย ปฏิบัติงานประจำแผนกต่างๆในโรงพยาบาลได้แก่ แผนกงานกายภาพบำบัด งานบริหาร งานหอผู้ป่วยใน งานจิตเวชและยาเสพติด งานจ่ายกลาง งานแพทย์แผนไทย งานห้องบัตร และงานอุบัติเหตุฉุกเฉิน
ค่ะสำหรับในประเด็นของ การจ้างงานคนพิการของโรงพยาบาลตากใบเนี่ย ในเรื่องของการรับคนพิการเข้ามาทำงานตรงนี้เราจะมีการประชาสัมพันธ์ โดยผ่านทางเครือข่ายอปท.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอสม.คือเราให้ทุกภาคส่วนที่เขาสามารถที่กระจายข่าวสารเนี่ยให้คนพิการในชุมชนได้รับรู้ว่าโรงพยาบาลตากใบเราจะมีการรับคนพิการเนี่ยเพื่อคัดเลือกเข้ามาปฏิบัติงานในโรงพยาบาลตามลักษณะงานที่มีมอบหมายให้เขานั้นตรงนี้จะทำให้คนพิการเนี่ยเขาสามารถที่จะเข้ามาสมัครที่เราแล้วเราก็ใช้กระบวนการคัดเลือกคนให้ถูกกับภาระงานตรงนี้ก็จะเป็นที่มาว่า คนพิการที่เขามาทำงานตรงนี้ก็สามารถทำงานได้ตรงกับงานที่เรากำหนด
เรามาฟังเรื่องราวของผู้พิการที่เขาได้รับโอกาสในการจ้างงานตามมาตรา 35 ว่าก่อนที่เขาจะได้รับโอกาสนี้ พวกเขาเคยประสบพบเจอกับเรื่องอะไรกันมาบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ฉันไม่รู้เธอแบกรับอะไรไว้มากมาย เหมือนคล้ายคล้ายเธอปวดร้าวที่ข้างใน แต่ฉันรับรู้ถึงความกดดันที่เธอกลั้นน้ำตาเอาไว้ ดูเหมือนเธอไม่ยอมให้ใครมองว่าอ่อนแอ จำได้ไหมวันแรกที่เธอ
ผมชื่อนายมูฮัมหมัดซีดิกฮามะ <coughs> อยู่บ้านเลขที่34หมู่8ตำบลสาลาใหม่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส ผมมีพี่น้องทั้งหมด8คนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ พ่อก็ได้ท่านได้จากไปแล้วก็จะอยู่กับแม่และก็น้องและหลานๆนะครับที่บ้าน อันนั้นคือ แล้วต่อมาก็ เดิมทีผมก็ไม่ได้เกิดมาพิการตั้งแต่กำเนิดแต่ว่าผมเกิดมาก็สภาพร่างกายก็ปกติเหมือนคนทั่วไปนี่แหละ วันหนึ่งผมได้ประสบอุบัติเหตุ ตกจากบ้านซึ่งบ้านสมัยก่อนจะเป็นบ้านสองชั้น และทีนี้ผมกำลังซนกำลังวิ่งเล่นและแม่ก็ อุ้มท้องน้องอยู่ ท่านก็หลับไปผมก็ตกจากชั้นสองลงมาชั้นหนึ่ง เหตุการณ์ในวันนั้นทำให้ชีวิตผมพลิกผัน ทำให้สภาพร่างกาย ผมเสีย อวัยวะส่วนหนึ่ง กระดูกสันหลังก็แตก และอีกหลายๆอย่างทำให้ผมต้องกลายชื่อว่าคนพิการครับ ต่อมา พอผมโตขึ้นครับถึงวัยที่ว่าสมัยก่อนก็จะเป็นรุ่นเข้าเรียนในระดับชั้นเด็กเล็กชั้นป.0 หรือว่าชั้นเด็กเล็กอะไรประมาณนี้ ทีนี้น้าผมก็ได้เห็นว่า เพื่อนๆที่รุ่นเราคราวเดียวกันเขาได้เข้าเรียนกันทุกคน แกก็เลย มีความสงสารว่าจะทำยังไงดีให้ผมได้เข้าไปเรียน เหมือนกับเพื่อนๆคนอื่นที่เขาได้รับโอกาสนั้น แกก็เลย ทำไม้เท้าขึ้นมา ให้ผม เป็นกายอุปกรณ์เป็นเครื่องมือในการใช้ ที่ทำให้ผมเดินได้อะไรประมาณนี้ครับ และทีนี้ พอถึงเวลาผมที่สามารถเคลื่อนไหวหรือว่าเดินไปเองมาไหนได้ นะผม เขาก็เลย ไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ ไปพูดกับครูใหญ่ว่าอยากจะ ให้ผม ได้เรียนหรือว่าได้รับโอกาสเหมือนกับเพื่อนๆนะครับ คือน้าอยากให้ผมเข้าไปเรียนเหมือนกับเพื่อนๆและทีเนี้ย พอครูใหญ่ท่านหนึ่งเดินเข้ามาแล้ว ก็มีคำพูดที่ทำให้ผม ไม่เคยลืมหรือว่ามันยังอยู่ใน ความคิดในสมองผมมาตั้ง จากวันนั้น <coughs> ถึงวันนี้ ผมยังไม่เคยลืมเลยนะครับที่ ครูใหญ่คนนั้นได้พูดว่า คนพิการ จะเรียนทำไม เรียนแล้วก็ใช้อะไรไม่ได้อยู่ดี ไม่มีใครยอมรับหรอกอะไรเราๆนี้แหละครับ ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าคิดถึงว่าตอนนั้นผมก็ยังเด็กแต่ว่าผมก็จำความได้ว่า ผมผิดตรงไหน ไม่เข้าใจ
ที่เธอเกิดมาเธอร้องไห้ มันสื่อความหมายว่าเธอจะก้าวต่อไป ในโลกใบนี้ ใช่ไหม
ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วผมก็ต้องยอมรับและทีเนี้ย น้าก็พาผมกลับบ้านอยู่ประมาณปีหนึ่ง ครูใหญ่คนนั้นท่านก็ได้เกษียณอายุราชการ สุดท้ายผมก็ได้เรียน กับเพื่อนๆในระดับประถม จนกระทั่ง ผมก็ ประมาณว่า <coughs> ถึงร่างกายจะพิการแต่ว่าความสามารถความคิดผมก็พอมีอยู่ที่สามารถ เอามาใช้ประโยชน์ได้ ผลการเรียนก็ พอใช้ได้ถึงอาจจะไม่ดีมากแต่ก็ใช้ได้ ผมคิดอยู่เสมอว่า วันหนึ่ง <coughs> ผมจะทำยังไงดี ถ้าผมไม่สามารถยืนหยัดได้ตัวเองได้ ถ้าผมไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าอาชีพซึ่ง ตอนนั้นผมอยู่กับยายเพราะว่าตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุวันนั้นยายก็เอามาเลี้ยงดูนะครับ พอหลังจากนั้น ผมอายุเรา20ต้นๆยายผมท่านก็ได้เสียไป ผมก็เลยคิดว่า อ้าวแล้วผมจะทำยังไงดีแล้วผมจะอยู่แบบให้ อยู่ได้ด้วยตัวเองต้องทำยังไง ผมก็พยายามหาแนวทางในการที่จะ หา เส้นทางในการที่ผมจะไป สู่ที่แบบว่าเหมือนแบบว่างานเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาชีพ นักพัฒนาสังคมของอบต.ศาลาใหม่คนหนึ่งนะครับพี่คนนั้นเนี่ยเขาก็เลยแนะนำว่า ให้ผมลองติดต่อกับ พี่อ๋อยนะครับพี่อ๋อยซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลตากใบอันนี้ผมก็เลยมีโอกาสคือ เปลี่ยนชีวิตจากก้าวแรก ที่แบบว่าผมร่อนเร่ทำงานโดยที่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง พี่อ๋อยก็ได้ติดต่อมาให้ผมลองมาเริ่มทำงาน ซึ่งหน้าที่ของผมก็จะอยู่ประจำห้องบัตร คือเป็นเจ้าหน้าที่ที่ห้องบัตรของโรงพยาบาลตากใบแต่ผมจะอยู่ในมาตรา35เป็นลูกจ้างคนพิการนะครับ ส่วนชีวิตการทำงานคือการ ปฏิบัติตัวในแต่ละวันของผมก่อนที่จะมา ถึงทำงานที่นี้ทุกๆวันตอนเช้านะครับผมก็ตื่นมาตอนเช้าก็อาบน้ำ ละหมาดนะครับแต่งตัวอะไรเรียบร้อยกินข้าวเสร็จก็ เดินทางซึ่งเป็นอะไรที่ผมต้องใช้ความพยายาม อย่างมากในการที่จะมาทำงานเพราะที่บ้านผมเป็น ลักษณะเป็นเกาะ จะล้อมรอบด้วยแม่น้ำและทะเลนะครับแต่ทีนี้ผมต้องเดินออกจากบ้านตั้งแต่เช้าต้องเดินข้ามสะพาน จากที่บ้าน กว่าจะมาถึงฝั่งนี้ คำนวณไว้แล้วเราประมาณ1 กิโลนะครับของทุกวันขาเดินไปเรื่อยเดินมาแล้วก็เดินกลับของทุกๆวันผมต้องปฏิบัติตัวแบบนี้คือผมต้องเดินข้ามสะพานมาเรื่อยๆเพราะว่าต้องมานั่งรถฝั่งเนี้ยฝั่งนู้นคือเขาไม่ให้เอารถเข้าไป แล้วก็จะมีน้องชาย ของผมซึ่งไม่เป็นน้องเขยมากกว่านะมานั่งรอผมก็เขาก็จะออกมาก่อนมานั่งรอผมที่ฝั่งเนี้ยเพื่อรับผมมาทำงานเพราะว่าสภาพร่างกายของผมไม่สามารถที่จะขับรถมาทำงานเองได้เพราะว่ามันประคองรถไม่อยู่นะครับก็เลยต้องให้น้องเขยมาทำงานมาส่งผมทำงาน จากระยะทาง ฝั่งโน้นมาจากฝั่งนี้ข้ามสะพานมาก็ราวๆ1 กิโลครับผมต้องอยู่แบบนี้ทุกๆวัน ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของคนพิการของโรงพยาบาลตากใบนะครับที่เอามาพูดเรื่องราวเนี่ย ไม่มีคำพูดใดที่ผมสามารถที่จะให้ทำได้นอกจากคำว่าผมต้องขอบคุณท่านมากๆขอบคุณครับ
มันสื่อความหมายว่าเธอจะก้าวต่อไป ในโลกใบนี้ ใช่ไหม
ห้องบัตรของโรงพยาบาลตากใบเนี่ย นอกจากที่จะ ให้บริการทั้งในส่วนของภายในแล้วก็ต้องมีออกไปให้บริการยังรพสตต่างๆนั่นทำให้บุคลากรที่มีอยู่ทั้งหมด8คนไม่สามารถที่จะให้บริการได้อย่าง 100% นะครับในบางวันที่มีคนไข้อยู่ปริมาณมากๆเนี่ยที่มารับบริการอาจจะมีการที่จะต้องรอนานเล็กน้อยในส่วนของจุดแรกรับตรงนี้นะครับที่จุดคัดกรอง การที่ได้แบดิกเข้ามานะครับตรงนี้ก็ช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็ร่นระยะเวลาในการรอคอยของผู้มารับบริการลงค่อนข้างมากนะครับ
เหมือนว่าจากเดิมพี่ไม่มีคนงานเลยมีแต่มีผู้ช่วยเหลือคนที่ช่วยเหลือตึกแค่2 คนเพราะว่าเขามาช่วยงานก็ทำให้งานต่างๆมันก็ดีขึ้นช่วยแบ่งเบาภาระของพี่ประจำตึกไปได้ อย่างน้อยเขาก็เหมือนเวลามีคนลาสักคนเขาก็มาเป็นอีกหนึ่งคนในคนงานประจำตึกอะค่ะ
ค่ะจากการที่ได้นายมนุรีมาช่วยในทำความสะอาดในส่วนตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากเลยค่ะเพราะว่าตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินนี้ก็เพิ่งได้เป็นตึกใหม่นะคะซึ่งมันจะมีพื้นที่ใช้สอยเยอะค่ะคือมีห้องหลายห้องมากมายแล้วก็คนงานประจำตึกจริงๆของเราก็มีแค่2คนในการที่ได้ว่าคุณมนุรีมาเพิ่มอีก1คนก็จะได้ช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดแล้วก็ช่วยในแบ่งในงานต่างๆอย่างเช่นว่าช่วยไปเบิกของช่วยไปส่งแลบอะไรแบบนี้ช่วยสับเปลี่ยนกับพนักงานที่อยู่ประจำอะค่ะเพราะว่า ในปกตินี่ก็คือจะมีสลับกันพักด้วยว่าพักเที่ยง ลง 11 ถึง 12 แล้วก็ 12 ถึง 13 อย่างเงี้ยค่ะก็จะมาช่วยในส่วนที่ในกรณีที่คนใดคนหนึ่งลาหรือว่าไปทำงานอยู่ตรงอื่นนะคะเป็นกำลังเสริมที่สำคัญ
ขอบคุณมูลนิธินวัตกรรมและกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ให้โอกาสโรงพยาบาลตากใบเป็นหน่วยงานนำร่องในการจ้างงานคนพิการตามมาตรา 33 และ 35 ขอขอบคุณในนามของฝ่ายบริหารโรงพยาบาลตากใบด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะในส่วนของกลุ่มงานกายภาพบำบัดนะคะก็จะมีคนพิการที่รับผิดชอบทั้งหมด5รายด้วยกันนะคะก็จะแบ่งคนพิการออกเป็น2กลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มแรกนะคะก็จะไปอยู่ในส่วนของโรงงานขาเทียม3รายที่จะรับผิดชอบในเรื่องของการทำขาเทียมให้กับ คนพิการขาขาดแล้วก็อีก2รายนะคะก็จะอยู่ในส่วนของหน่วยงานกายภาพบำบัดนะคะก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการเป็น ผู้ช่วยนักกายภาพบำบัด จะทำในเรื่องของการ ออกกำลังกายให้กับคนไข้การเตรียมสถานที่ของหน่วยงานแล้วก็การจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆในคลินิกของกายภาพบำบัดนะคะ
นอกจากการดำเนินงานการจ้างงานคนพิการตามมาตรา 33 และ 35 แล้วนั้น ทางโรงพยาบาลตากใบ
มีร้านเครื่องดื่มปันสุข คลายเน็ตคาเฟ่ ที่รับเอาคนพิการจำนวน2คน และผู้ด้อยโอกาสทางสังคมอีก1คน มาส่งเสริมอาชีพเป็นบาริสต้า คนชงเครื่องดื่มประจำร้าน ธุรกิจเพื่อสังคมเหล่านี้ ล้วนสร้างโอกาสและส่งเสริมรายได้ให้กับคนพิการ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
หนูดีมาทำหน้าที่อะไรที่ตรงนี้เอ่ย
เป็นบาริสต้าประจำร้านค่ะ แล้วก็ ช่วยดูแลจัดหาซื้อวัตถุดิบแล้วก็เรื่องการเงินแล้วก็เรื่องความสะอาดค่ะ
อื เรารู้สึกยังไงบ้างนะคะที่ได้มาทำงานตรงนี้
ก็ดีใจค่ะที่ได้มาทำงานตรงนี้ได้เป็นผู้โชคดี1ใน15คนที่ทางโรงพยาบาลได้เลือกมานะคะ ก่อนหน้านี้หนูดีบอกก่อนเลยนะคะว่ารายได้ของหนูดีก็เป็นรายได้ที่ไม่แน่นอนเพราะว่าต้องอาศัยฝนฟ้าเพราะหนูดีต้องค้าขายผลไม้กับรถพ่วงข้างหรือว่ารถโชเล่ค่ะ ก็ขึ้นอยู่ว่าวันไหนจะดวงดีดวงไม่ดีเนาะถ้าขายได้ก็ได้กำไรถ้าขายไม่ได้ก็เกือบจะต้องทิ้งทั้งหมด
อืม
หลังจาก ได้ส่งรายชื่อจากทางอบต.ได้ส่งรายชื่อมาทางโรงพยาบาลเพื่อที่จะได้ให้มาทำงานในโรงพยาบาลแต่ณตอนนั้นหนูดีก็ยังไม่รู้เนาะ ว่าเป็นงานเกี่ยวกับอะไรก็ลุ้นนะเราคนต่ำต้อยเนาะก็นึกว่าอาจจะต้องมาแบบล้างห้องน้ำอะไรประมาณนั้นนะคะแต่พอถึงเวลาจริงๆก็เป็นอะไรที่โคตรจะโชคดีค่ะจากคนที่ต้องทำงานกลางแดดกลางฝนก็ได้มาอยู่ในห้องแอร์อยู่ในที่สบายการแต่งตัวก็เปลี่ยนไปเนาะจาก คนที่ไม่เคยมีอะไรเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือค่ะ ได้ทำอาชีพที่คิดว่ารู้แล้วค่ะสำหรับหนูดีค่ะ
ทะเลไตามให้ทันก็เพียงแค่ย้อนคืนไปสู่ทิศตะวัน
ฝากอะไรกับผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้โอกาสดีในครั้งนี้
ก็ขอบคุณค่ะที่เล็งเห็นความสำคัญในตัวของหนูดีแล้วก็ที่มอบโอกาสดีๆที่ทำให้ชีวิตหนูดีดีขึ้น แล้วก็ขอบคุณในความไว้ใจของบุคลากรในโรงพยาบาลที่ มอบโอกาสแล้วก็ให้ความรักความดูแลให้การอบรมสั่งสอนหนูดีค่ะ
อีกเดียวก็ได้สบตา
ค่ะ และสิ่งเหล่านี้นะคะจะไม่เกิดขึ้นหากขาดความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งในส่วนของภาครัฐและภาคเอกชน ที่ได้มองเห็นคุณค่าและศักยภาพของคนพิการเหล่านี้ และจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนนี้เองนะคะ ที่ทำให้เราได้เห็นรอยยิ้มของผู้พิการที่เขาได้รับโอกาส จนเกิดเป็นความหวังใหม่ ก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ ที่ช่วยให้พวกเขาได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ให้ความรักนำทางไป ไกลหรือไกลก็ไม่สำคัญ สักวันหนึ่งความจริงความฝันจะได้พบกัน ตรงทิศตะวันตื่น